ตอนนี้นะครับราคาติดไม้แผนเราไปเป็นที่เรียบร้อยจำได้ไหมที่เราวางกันไว้ที่ demand zone 1ชั่วโมงนะครับแต่ว่า แผนนี้ผมจะใช้ความเป๊ะนิดนึงก็คือวางไว้ 2 ราคานะครับ 2670 กับ 2668 นะครับสำหรับพอร์ตนี้เนาะนะครับก็สำหรับห้อง VIP เนี่ยจะมี TP ที่ 2673 นะครับเป็น 300 จุดก่อน TP แรกนะครับก็เกือบ TP แล้วนะครับเดี๋ยวรอเด้งไปที่ 73 นะครับก็จะ TP แล้ว ตรงนี้เราจะดูสัญญาณก่อนนิดนึงนะครับนี่สัญญาณ เห็นไหมตรงนี้ divergence ชัดเลยถูกไหมครับ bullish divergence เนาะไอเนี้ยติด supply 5 นาทีนะ <laughs> ย่อมาเนาะแต่ผมว่าน่าจะผ่านไปได้นะครับ เพราะว่าเป็น bullish divergence เนาะ นะครับก็ตรงนี้น่าจะไป TP ที่ 73 ได้เลย นะครับพอไป TP 73 เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้ 76 จะมี supply 5 นาทีอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเนี่ย TP เราพอดีเลย 76 นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเขาจะ TP ให้เราก่อนไหมนะครับจะถึง 76 แล้ว TP เป๊ะๆไหมก็ตอนนี้บวกแล้วนะติดไม้ปุ๊บบวกปั๊บเลยนะราคาผมค่อนข้างสวยเลยนะครับ ราคา 68 มาจากไหนนะครับเป็นตรงนี้แนวรับแนวต้านจำได้ไหมที่เราเคยตีไว้ 67 68 นะครับแล้วก็ 68 เป็น Fibo ด้วย Fibo ตรงนี้ 61.8%เนาะ แล้วก็ 88.6%นะครับตรงนี้สวิงนี้เห็นไหม 88.6%เป็น 67.6 เนาะก็เลยเป็น 68 นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็น 68.9 เนาะผมก็โอเค 68 แล้วกันกลางๆดี ตรงนี้เห็นไหมแนวรับแนวต้านที่เป็นไส้เทียนปิดอยู่นะครับเลย ไม้นี้เลยแบ่งเข้า 2 ราคานะครับกำไรทั้ง 2 ไม้ 700 เหรียญนะครับถ้าปิด job ไม้นี้ได้กำไร 700 เหรียญนะครับ เนี่ย จริงๆถ้าเกิดเข้าราคาเดียวจะ 600 เหรียญเนาะ ตอนนี้เราเข้า 2 ราคานะครับ ผมตั้งกันทุนแล้วนะครับ อ่ะลืมบอกผมตั้งกันทุนก่อนเนาะ เนี่ยเวลาราคาไป TP 1 แล้วนะครับผมก็จะตั้งกันทุนไว้เลย เนาะตั้งกันทุนที่เป็นราคาเข้าไว้เลยนะครับเพราะว่าเรากำไรแล้ว โอเคใกล้ถึงแล้วนะครับตอนนี้ TP เรานะ supply ข้างบนเนี่ยทำผมหลอนอยู่นะ <laughs> supply เนี่ยทำผมหลอนอยู่นะ นี่โห supply สวยด้วยประเด็น5 นาทีอาจจะย่อนะ งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตนะผมว่าผมปิดก่อนดีกว่าเนาะ สัญญาณขายยังไม่มีเลยแต่มันใกล้ถึงละ เช็คก่อนอ่ะ1 นาที สัญญาณ sell มาแล้วนะครับขอปิดก่อนแล้วกันเนาะไม้นี้นะครับ1ไม้นะครับเหลืออีก1ไม้เนาะไม้นี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมว่าไม้นี้1,700ถึง ผมอยากถือ run ไม้นี้นะเพราะว่าราคาสวย นะครับ เดี๋ยวผมเอา TP ออกก่อนแล้วกัน เอา TP ออกก่อนเนาะ เผื่อมัน ทำ new high all time high ไปเนาะ นะครับเพราะถ้าเกิดเขาไป 85 เนี่ย ถ้าเขาไป 85 ได้นะครับ high เดิมเนี่ยก็จะถึงเป้าเราพอดีเลย นะครับเนี่ยถึงเป้าเราพอดีนะสัก 84อ่ะ ไม่น่าเกลียดเนี่ย84 85เนี่ย ถึงเป้าเราเลยนะ ไม้นี้คือกะคุ้มนะครับ